สวัสดีครับ พบกับแอดมินบอมนะครับ เพจหมีอยากผอมนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำทุกคนใช้แอปที่ชื่อว่า Samsung Health นะครับ ทุกคนสามารถดาวน์โหลดได้ในระบบ Android และในระบบ iOS ได้ตามปกติเลยนะครับ เมื่อดาวน์โหลดโปรแกรมเข้ามาแล้วหน้าตาของโปรแกรมจะเป็นในลักษณะนี้ครับ ผมจะแนะนำวิธีการใช้นะครับอันแรกก็คือการก้าวนะครับ ก็จะเป็นการนับก้าวของเราจะสูง จะเดินกี่ก้าวก็ได้ แต่มีค่าประมาณไว้ว่า ไม่ต่ำกว่า หกพัน ก้าวนะครับ แล้วก็สามารถคลิกเริ่มเดินกันเลยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ เขาก็จะมีเป้าหมายให้เราได้เริ่มเดินนะครับ ต่อไปครับ ในส่วนที่เราจะเอามาดูกันนะครับ คือในส่วนของการออกกำลังกายนะครับ การออกกำลังกายก็จะมีเป็นที่เป็นรูปวิ่งนะครับ เนี่ยเป็นรูปวิ่งอยู่ตรงนี้นะครับเอ่อแล้วก็รูปเดินแล้วก็รูปปั่นจักรยานนะครับ แล้วก็มีอย่างอื่นด้วย อย่างเช่นการเดินเขาว่ายน้ำวิ่งบนลู่นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถกดเข้ากดออกจากตรงนี้ได้ คือไอแอปนี้เนี่ยถ้าเราไม่มีนาฬิกาครับ เราสามารถใช้แอปนี้แทนได้นะครับ งั้นผมจะพาทุกคนไปลองใช้วิธีการวิ่งนะครับอ่ะเราลองไปกดที่วิ่งครับ พอเรากดที่วิ่งปุ๊บ เขาก็จะมีแผนที่ว่าวันนี้เราจะวิ่งตรงไหนนะครับ เราก็เปิด จี พี เอส ของเราไปด้วย หรือถ้าเกิดเราไม่ได้เปิดเดี๋ยวโปรแกรมก็จะบอกว่าให้เปิดเองนะครับ เราก็แค่กดตกลงหรือยอมรับไป เราก็จะเปิด จี พี เอส ได้ อ่ะโอเค ตอนนี้ผมเลือกเป็นมีเมนูให้เลือกจากด้านบนนะครับ ที่เป็นสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะครับ เป้าหมายอัตราก้าวนะครับ ว่าจะเอากี่ก้าวต่อวันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือเป้าหมายจากระยะทางหรือจะเป็นช่วงเวลาก็ได้สำหรับใครที่แบบว่าชิลๆไม่ได้กำหนดว่าจะต้องวิ่งได้กี่กิโลอะไรเงี้ยก็ให้ใช้ช่วงเวลากำหนดช่วงเวลาก็จะเป็นเวลาในการออกกำลังกายของเรานะครับอ่ะก็คลิกประมาณนี้ ถ้าเกิดเป็นระยะทางก็จะ บวกได้นะครับ บวกกับลบได้ว่าวันนี้จะวิ่งกี่กิโลจะก็สามารถบวกลบได้อ่ะประมาณนี้นะครับ หรือเป็นอัตราการก้าวนะครับ ก็จะเลือกได้นะครับ ว่าจะเป็นก้าวมีลักษณะให้เราก้าวยังไงก้าวช้าก้าวเร็วมีให้เราเลือกนะครับ เราก็กดปุ่มเลือกได้ว่าเราจะก้าวแบบไหนนะครับอ่าหรือกดลงไปอีกครับ ก็มีเป้าหมายที่ต้องการเผาแคลอรี่นะครับ ก็จะออกไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเราอยากได้ แคลอรี่ที่ต้องการเอาออกวันนี้เท่าไหร่นะครับอาจก็ต้อง <laughs> อาจจะต้องใช้เวลานะครับ แล้วก็การออกกำลังกายง่ายๆนะครับ ก็จะเลือกเอาโอเค สมมุติว่าผมจะใช้เป้าหมายระยะทางนะครับ คือผมเลือกไว้ห้ากิโล พอเลือกห้ากิโลปุ๊บผมกดเริ่มครับ พอกดเริ่มปุ๊บสัญญาณอ่อนก็คือเขาจะบอกว่าตอนนี้ จี พี เอส สัญญาณอ่อนนะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ตอนนี้ผมอยู่ในบ้านนะครับ อยู่ในในตึกอย่างเงี้ยมันก็ มันต้องออกไปข้างนอกนะครับ เพื่อรับสัญญาณแต่ผมก็จะดำเนินการต่อครับ อ่ะเขาก็จะเริ่มจับเวลาครับ เราก็เริ่มเดินก้าวไป เขาก็จะมีรูปให้ดูตลอดนะครับว่าเราอีกเท่าไหร่นะครับ พร้อมกับมีเสียงให้เราดูว่าตอนนี้เราเดินถึงเท่าไหร่แล้วนะครับ บอกทุกหนึ่งกิโล บอกทั้งความเร็วเพจหรืออะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะ แต่ตอนนี้คือผมไม่ได้ก้าวไม่ได้เดินนะครับ เวลาก็เลยจะหยุดนะครับ พอเราหยุดเราก็กดเสร็จไปนะครับ มันก็จะมีให้เราดูว่าวันนี้เราวิ่งไปเท่าไหร่นะครับ อะไรประมาณนี้ อ่ะ แต่เดี๋ยวผมขอไปดูที่ประวัติละกัน ผมกลับออกมาหน้าแรกนะครับ แล้วกดไปที่ดูประวัติ เนื่องจากว่าวันนี้ผมไม่ได้วิ่งเนาะ ผมก็ไปดูประวัติในการวิ่งของผม เอาเป็นครั้งล่าสุดละกันนะครับ อ่ะ ผมลองกดดูครับ แอปนี้ผมใช้ตั้งแต่เดือนธันวานะครับ แล้วผมก็ไม่ได้ใช้เพราะผมเปลี่ยนไปใช้นาฬิกานะครับ อ่ะ ผมกดเข้ามาครับ มาเรามาดูครับ เมื่อเราวิ่งเสร็จเงี้ยครับ เขาก็จะมีตัวเลขบอกให้ว่าเราวิ่งอะไร ในวันที่เท่าไหร่ วันที่อาทิตย์ที่หกนะครับ ปี สองพันยี่สิบ อย่างเงี้ย หกโมงถึงเจ็ดโมงสิบสองนาทีนะครับ ผมวิ่งไป เก้าจุดเจ็ดสี่ กิโลใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงสิบเอ็ด นาทีนะครับ เพจเฉลี่ยก็คือ หนึ่ง กิโลเมตรเนี่ยใช้ เจ็ด นาที ยี่สิบเอ็ด วินะครับ ตอนนั้นผมวิ่งไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ก็จะเลยเป็นเวลาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในรูปแผนที่ก็จะบอกว่าเราวิ่งกิโลเมตรที่เท่าไหร่นะครับ ตรงหนึ่งตรงไหน สองตรงไหน สีน้ำเงินเข้มแปลว่าเราวิ่งได้เร็วนะครับ อ่า เราเลื่อนลงมาข้างล่างครับ ก็จะมีให้ดูครับ อ่า ว่าเราใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีตัวเลขให้ดูเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดแยกเป็นกิโลเมตร กิโลเมตรที่หนึ่งใช้เวลาเท่าไหร่ กิโลเมตรที่สองใช้เวลาเท่าไหร่ ก็จะมีเวลาให้เราดูตามนี้เลยนะครับ อ่า เป็นแอปที่ดีแอปหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดต่างๆ ทั้งมีพลังงานที่เราใช้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เราก็จะสามารถใช้ได้ ถ้าเกิดใครสนใจใช้แอปนี้ก็ลองเข้ามาใช้ดูนะครับ เมนูก็ไม่ไม่ใช้ไม่ได้ยากมากเกินไป เมื่อเราวิ่งเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราเข้าไปดูประวัติดูอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ต้องอยากแชร์ประวัติของเรานะครับ ผมกดออกมาในส่วนของเมนูนะครับ แล้วกดไปที่ดูประวัตินะครับ พอดูประวัติปุ๊บเราอยากแชร์ตรงไหนนะครับ เราก็คลิกลงไปในส่วนของวันที่นั้นนะครับ แล้วก็กดลงไป อ่า ตัวอย่างเช่นผมกดไปตรงนี้ อ่า ตรงนี้นะครับ เขาจะมีคำว่าวิ่งอะไรตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยครับ ข้างล่างนะ มันจะมีคำว่าวิ่งอยู่ประมาณนี้ อ่ะ กดลงไปตรงคำว่าวิ่งวันที่ ยี่สิบเจ็ด อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ กดวิ่งลงไป ถ้าผมอยากแชร์ ผมก็กดไปที่ อ่า สามจุดเล็กๆ ด้านบนนะครับ แล้วกดคำว่าแชร์ พอจดคำว่าแชร์เสร็จ เราก็จะมีระยะทางนะครับ แล้วก็มีเวลาบอกให้ว่าเราวิ่งได้เท่าไหร่ ในส่วนตรงนี้ครับ เขาจะพูดถึงว่าเราวิ่งระยะทางได้เท่าไหร่ ก็ ห้าจุดเจ็ดหนึ่ง กิโลเมตรนะ ใช้เวลา สามสิบแปด นาทีนะ อ่า อะไรประมาณนี้ รูปภาพครับ เราสามารถเลือกรูปภาพขึ้นมาได้นะครับ โดยวิธีการก็คือกดไปที่เพิ่มภาพนะครับ พอไปเพิ่มภาพปุ๊บ เราก็ไปเลือกรูปภาพครับ อ่า เราก็ไปเลือกรูปภาพจากในกล้องของเราครับ เราก็จะมีกล้องในการวิ่งของเรา อ่ะ ผมอาจจะเลือกภาพนี้ อ่า ผมเลือกภาพนี้ปุ๊บ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ภาพนี้ออกมาครับ เราก็กดแชร์นะครับ พอเรากดแชร์ปุ๊บ เราจะแชร์ไปไว้ที่ไหนนะครับ ถ้าผมจะแชร์ไปไว้ใน Facebook ผมก็กดแชร์ไปไว้ใน Facebook เห็นไหมครับ ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็พิมพ์ข้อความไปได้เลยครับ ว่าเราอยากพิมพ์ข้อความอะไรนะครับ แล้วก็กดโพสต์ได้เลยนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถเอาบันสถิติของเราพร้อมกับรูปภาพที่เราวิ่งในวันนั้น ขึ้นไปเก็บไว้เป็นสถิติของเราได้นะครับ อ่า หวังว่านะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะครับ สำหรับคนที่อยากจะได้ฝึกวิ่งนะครับ แล้วก็ได้ลองใช้แอปโดยที่ยังไม่ต้องลงทุนซื้อนาฬิกาหรืออย่างอื่นนะครับ แต่ถ้าเกิดยังไงแล้วใครสนใจเรื่องของตัวนาฬิกาด้วย ผมก็จะทำคลิปลงให้อีกนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ